สวัสดีค่ะ แม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ค่ะ กำลังเดินทางจะไปชมดอกกระเจียวนะคะ ที่ชัยภูมินะคะ ทุ่งดอกกระเจียว ขณะนี้เวลาเที่ยงกว่าเราพี่น้อง กว่าจะออกจากบ้านนั่นนี่นี่นั่นนะคะ เพราะว่าห่างจากบ้านแม่ใหญ่ใหม่อยู่ สองร้อยกิโลได้ ร้อยกว่าเนาะร้อยกว่ากิโล
ชั่วโมงครึ่ง
อ่า ขับรถมาชั่วโมงครึ่งนะคะ วันนี้มีโซเฟอร์นะคะ ลูกสาว มาเป็นโซเฟอร์ให้นะคะ ก็เลยได้มาเที่ยว พาแม่มาเที่ยวค่ะกำลังขับรถนะคะ เข้าอุทยานแล้วนะคะ อุทยานอะไรนะลูก
ไทรทอง
อุทยานไทรทองชัยภูมินะคะ
เนี่ยไป อะไรนะไป
โอ้ ป้ายเริ่มเลยเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะทุกท่าน เข้า โอ้ นี่ค่ะ อุทยานไทรทองนะคะ ป้ายเขาเริ่มเลยนะคะ เราต้องลงไปคุยกับเขาไหมหรือยังไง
ไม่รู้
อ๋อ โอเค เราก็ตามรถนะไป
เราตาม
เพราะเรามาครั้งแรกนะคะ
เราก็ตามเขา
เราก็ไม่รู้เรื่องเลยนะคะ
คิดว่าอาจจะต้อง
เกี่ยวนี่ไงเก็บค่าผ่านด่านนะคะ
นี่ไงกี่บาท คนไทยสี่สิบ
อ๋อ ฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้ค่ะ
ยานพาหนะยี่สิบ
ฝั่งนี้นะคะ
เป็นกี่บาทสี่สิบแปดสิบร้อยหนึ่ง
นี่ตังแม่นี่เอาของแม่นี่ลูกอ่ะ นี่
ร้อยหนึ่ง
โอเค พี่เขาก็จะเก็บค่าผ่านด่านนะคะ คนไทยสี่สิบค่ะ ค่ารถ รถจักรยานยนต์ยี่สิบ รถสี่ล้อของเราสี่ล้อก็สามสิบบาทนะคะ สามสิบสองคนก็หก สามสิบ
ร้อยสิบ
เออ สี่สิบ แปดสิบ แปดสิบก็ร้อยสิบ โอเค เดี๋ยวเรารอรถคันหน้าเข้าไปก่อน
ฝั่งนี้มันใกล้ทุ่งดอกกระเจียวไหม
ก็มีคนเข้าคนออกตลอดเวลานะคะ ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางเข้านะคะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นช่องทางออกนะคะ จะไม่มีการสวนกัน in out นะคะ ไปลูก เสร็จแล้วนะคะ จอดรับบริกา
สองคนค่ะ
สองคนร้อยสิบบาทค่ะเดี๋ยวรอบัตรก่อนนะคะ
ร
ได้ค่ะ ไปอีกไกลไหมอะคะคือถ้าไปดอกกระเจียว
ไปอีกเก้ากิโลทุ่งบัวสวรรค์ใช่ไหมคะค่ะเอาก่อนตรงแถวไปอีกเก้า
ใช่ใช่ ฝั่งนี้มันใกล้ใกล้ทางไหนมากกว่ากัน
มันมันได้สองทางอะค่ะ
ได้ทั้งสองทางเลยใช่ไหม
ได้ค่ะ
โอเคโอเค
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวรอรอบัตรก่อน
อีกเก้ากิโลค่ะทุกคน เราจะต้องเดินทางไปอีกเก้ากิโลนะคะ
ต้องจอดรถตรงไหนนะคะ เดี๋ยวมันจะมีจุดให้จอดใช่ไหมโอเคโอเค
ใช่ค่ะ
นี่ละมั้ง
ได้มาแล้วค่ะบัตรนี่ค่ะ สองคนแม่ลูกนะคะ เขาก็จะปั๊มวันที่ให้เนาะ เออจะปั๊มวันที่ให้ คนละสามสิบค่ะ แล้วก็ลดอีก คนละสี่สิบนะคะ เป็นแปดสิบ แล้วก็ลดอีกสามสิบค่ะ โอ้ยสวยจังค่ะ ดูในภาพสวยมาก สามารถมากางเต็นท์ได้ อีกเก้าค่ะ เก้ากิโลค่ะ โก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 นะคะ เป็นครั้งแรกเลยที่มาเที่ยวนะคะ ทั้งๆที่อยู่ใกล้ๆก็ ไม่เคยมาสักทีนะคะ วันนี้โอกาสดี ลูกสาวกลับมาเยี่ยมบ้าน ก็เลยมีคนขับรถพามาเที่ยวนะคะ เอาเอาเอาหนึ่งสองสาม รถกำลังลงคอยพี่น้อง อึบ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  เดี๋ยวเราจะเบรกไว้แค่นี้ก่อนเอาไว้ถึงทุ่งดอกกระเจียวแล้วจะ อ่า ถ่ายให้ชมต่อนะคะ ตัวใหญ่
ทุ่งบัวสวรรค์สิ
ทุ่งบัวสวรรค์ค่ะ
อันนั้นคือที่เรา
ผาหำหด <laughs> แล้วก็ผาพ่อผาเมืองค่ะ
โอ้ เรามาคนละทางผิดทางปะเนี่ย
ไม่เป็นไร
คือหมายถึงเรามาใกล้ฝั่งผาหำหดกับกับผาอันนั้นใช่ไหม
เออ
มันก็จะไกลทุ่งบัวสวรรค์นิดนึงเราก็ต้องเดินนิดเราก็ต้องเดินสิ
ไม่รู้อะเพราะไม่ได้ดูแผนที่มาก่อน
หนูว่าปักหมุดแล้วหนูคิดว่าเป็นฝั่งนี้สรุปคนละฝั่ง
ไม่เป็นไรค่ะ เดินได้เดินได้ออกกำลังกาย แต่มันจะร้อนไหม <laughs> เพราะเรามาช่วงนี้มันร้อนนะคะ
ร้อนร้อน
อ่าช่วงเช้าเช้าถ้ามาก็จะมีหมอกนะ
ก็ร้อนเหมือนกันแหละ
อ่าก็จะได้เห็นหมอก ถ่ายรูปสวยๆ บางคนนี่เขาจะมาตั้งแต่ตีสี่ออกจากบ้านเลย มาเช้าที่นี่หกโมงเช้าที่นี่ นะคะ
ตกใจ
อันไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้
ผาชมดาว ไม่ไม่ไม่
เหรอ
ไม่ใช่
เนี่ยผาหำหดเก้ากิโลน่ะ
อ๋อใช่
อ่าถอยถอยถอยลงลงลง เดี๋ยวถ่ายเดินการเดินทางให้ชมค่ะ เพราะมันต้อง คดเคี้ยวเนี่ย ลานกลางเต็นท์
อ๋ออันนั้นคือทางออก
เออ นี่เราตามคันหน้านี่แหละ คันหน้าเขาไปเราค่อยๆค่ะ
โอ
ทางมันชัน้ค่ะ ค่อยๆนะหน้าเราจะขูดไหม
หน้าเราจะขูดดิดิ
ค่อยๆหนึ่งสองสามเออเออเออค่อยๆคืบไป มันเป็น เหมือนฝายกั้นน้ำค่ะ อ่ะระวังจะไปปีนขอบฝั่งนั้นลูก
ไม่เราต้องลงเอียงๆนี่
เออ ใช่ โอ้ เก่งมากลูก ไป โอเค ดูผีเสื้อใส่ทองว่างั้น ข้างหน้านี่ค่ะ
ตรงนี้เขามาถ่ายผีเสื้อ
ค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ